มานั่งคุยกันเนี่ยแถวอีสานเนี่ยมานั่งคุยกันแล้วมาคุยดูซิว่าป่า ข้างบ้านเนี่ย ใครได้อะไรจากป่ามาบ้าง ก็ไล่กันไปไล่กันมาเอาเจอเห็ดเข้าเจอเห็ดก็ถามซิแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ยไปเก็บเห็ดออกมาจากป่าแห่งนี้เท่าไหร่ รวมเงินทั้งหมดดูซิว่ามูลค่าของเห็ดที่มันออกมาจากป่าข้างบ้านเราเนี่ยแต่ต่อปีเนี่ยมันได้สักเท่าไหร่โอ้โหตัวเลขหลายหมื่นบาท พอเห็นตัวเลขแบบนี้เนี่ยรู้เลยว่าเรามีศักยภาพ ในด้านอาหาร ตั้งกลุ่มขึ้นมาดูแลป่าเลยไม่ให้เก็บจนมันสูญพันธุ์ไม่ให้คนเอาขยะไปทิ้งไม่ให้คนไปทำลายแหล่งอาหารของตัวเองอันนี้ไม่ได้เริ่มจากปัญหาเลยนะเริ่มจากสิ่งที่สิ่งที่มีอยู่ของดีที่มีอยู่แล้วให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นว่ามันมีของดีเหล่านี้ให้มาช่วยกันรักษาก็เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งได้ อย่างเราไม่เคยเห็นยายเบาเลยอย่างเงี้ยแบบ มีมิจฉาทิฏฐิสี่ข้อเนี่ยมันจะขาดการเชื่อมโยงพอขาดการเชื่อมโยงทำงานก็ไม่มีพลังแล้วก็ไปหลงเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองจะแก้ปัญหานั้นได้เพียงลำพังอ่าอันนี้เป็นปัญหาเลย ปัญหาของชีวิตชุมชน หรือเรื่องราวในท้องถิ่นเนี่ยมันจะซับซ้อนเกินกว่าที่จะแก้ได้ด้วยตัวใครเพียงลำพังแน่นอนนะมันไม่มีทางแก้ได้สำเร็จด้วยตัวคนเดียวหรือด้วยองค์กรเดียวนะแต่พอเรามองแบบแยกส่วนปั๊บเราจะไปคิดว่าเราแก้ได้เราก็ไปเราจะไปทำเหมือนกับเราเป็นพระเอกอยู่ตลอดเวลานะ อันที่สี่ งานชุมชนที่ผ่านมาเนี่ยทักษะและความรู้เนี่ยมันเป็นของส่วนตัวฮะ มันหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีเหมือนกันนะคนที่เขาไปทำงานแล้วเขาไม่ติดอยู่กับมิจฉาทิฏฐิสี่ข้อเนี่ย มีเหมือนกัน แต่คนที่ไม่ติดเหล่านั้นเนี่ยเขามีทักษะและมีความรู้มันเป็นความสามารถส่วนตัวของเขาเอามาถ่ายทอดเอามาเรียนรู้ระหว่างกันไม่ได้ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ผลที่เราจะทำงานให้กว้างขวางเนี่ยมันจะมีข้อจำกัด ไอ้การมีความรู้เป็นส่วนตัวเนี่ยหรือเป็นความรู้ที่เราได้มาจากประสบการณ์ของเราเอง อาจจะคล้ายๆกับที่พวกทำเรื่องจัดการความรู้เรียกว่าเป็น tacit knowledge เป็นความรู้ที่มันแฝงฝังอยู่เนี่ย ถ้ามันเป็นแต่ tacit แฝงฝังอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็เป็นความรู้ส่วนตัวตลอดเลยนะ โจทย์ของเราจึงมีอยู่ด้วยนะครับในมหาลัยชีวิตเนี่ยว่า มันมีวิธีการที่จะทำให้ความรู้ส่วนตัวกลายเป็นความรู้สาธารณะได้ยังไง ถ้าเราไม่สามารถทำได้อย่างนั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ไม่มีประโยชน์นะคุณไม่มีทางทำได้หรอกอันนี้มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปไหนซะเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย งานชุมชนที่เราทำกันอยู่เนี่ยเน้นผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการนะ บางทีไปเน้นตัวผลลัพธ์มากไปกระบวนการก็ไม่ละเมียดละไม ไม่ละเอียดอ่อนเนี่ยไปเน้นผลลัพธ์เขาได้เล่าชีวิตเขาอะ มันก็อาจจะสำคัญ พอๆกับไอ้ที่เรามาเขียนนะ เขาได้เล่าก็ได้รวบรวมเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวของเขาขึ้นมาก็ตั้งหลักชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ ถ้าเราดูเครื่องมือที่อาจารย์เสรีใช้สำหรับพวกเรากันเองด้วยซ้ำไปนะครับก็คือเรื่องการเขียนเส้นทางชีวิตเราใช่ไหม ก็รวบรวมขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้ทบทวนว่าเส้นทางเดินของชีวิตที่ผ่านมาเราเป็นยังไงเพื่อจะให้เราตั้งหลักได้ ชีวิตบางชีวิตมันก็ตั้งหลักไม่ได้สักทีนี่เพราะว่ามันซัดเซไปตามกระแสไปเรื่อยๆคล้ายกับ เศษ เศษไม้หรือเศษสวะที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ย น้ำซัดไปทางนั้นก็ไปซัดไปทางนี้ก็ไปตั้งตัวไม่ได้ งั้นเวลาเราเข้าไปทำงานกับชุมชนเนี่ยถ้าไปเน้นผลลัพธ์โดยไม่เน้นกระบวนการเนี่ยก็มักจะได้ผลเฉพาะในระยะสั้นนะในระยะยาวมักจะล้มเหลวคราวนี้ปัญหาชุมชนส่วนใหญ่มันต้องแก้ไปในระยะยาวเสมอ มันไม่ใช่มันจะมีชุมชนไหนชุมชนหนึ่งแก้ปัญหาเสร็จแล้วเสร็จไปตลอดเลยแล้วไม่ต้องมาแก้อีกไม่มีนะมันก็มีปัญหาใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดเวลา มีเรื่องราวที่ท้าทายขึ้นมาผมเคยไปศึกษาหมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคอีสานที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยในการพัฒนาในสิบปีก่อนพอมาถึงสิบปีนี้ปัญหาเปลี่ยนไปเลยครับ ลูกหลาน เศรษฐกิจของหมู่บ้านดีขึ้นเพราะเริ่มปลดหนี้ได้เริ่มปลดหนี้ได้ก็ส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือก็เรียนหนังสือสูงๆกันนะเรียนหนังสือสูงๆกันแล้วก็ไปทำงานที่อื่นครับ เป็นข้าราชการบ้างไปทำงานบริษัทห้างร้านบ้างตอนนี้หมู่บ้านก็เผชิญกับปัญหาใหม่ฮะมีแต่คนแก่กับเด็กอยู่ในบ้าน อย่างเงี้ยไม่มีคนสืบทอดเรื่องอะไรต่างๆในหมู่บ้านก็ปัญหาก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่มันแก้เสร็จแล้วเราไม่ต้องกลับมาแก้อีกเลยมันไม่มีมันเป็นกระบวนการต่อเนื่องไปตลอด อันนี้ถ้าจะให้ผมสรุปว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่ได้ดูงานชุมชนทั้งหลายเนี่ยความสำเร็จของงานมันมี หัวใจของมันอยู่ตรงไหนบ้างชุมชนนี้ชิบหายเลยแบบเนี้ย ไม่มีนะส่วนใหญ่จะต้องมีความรู้สึกดีกับชุมชนเนี่ยมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกโอ้มันน่าสนใจชุมชนน่าสนใจ ชุมชนนี้เป็นไปได้มันมีเรื่องที่ทำได้อะไรแล้วเขาก็จะทำงานได้ดีแล้วก็ทำงานได้ทนด้วย อันที่สองเป็นมิติของความสัมพันธ์นะ เราทำงานกับชุมชนเนี่ยบางทีมันมีแผนงานโครงการเราอยากทำเยอะ หรือว่าเราไปทำงานกับ นักศึกษาของเราในมหาลัยชีวิตเนี่ย เออมันก็มีเรื่องที่น่าจะทำได้ในชีวิตของเขา ซึ่งสำคัญยิ่งกว่าบริหารจัดการโครงการซะอีก อันที่สามเรียนรู้จากการปฏิบัติอันนี้ก็สำคัญนะอันนี้เป็นปัจจัยความสำเร็จที่พวกเรารู้อยู่แล้วเพราะว่า เนื่องจากชุมชนก็ไม่เหมือนกันชีวิตคนก็ไม่เหมือนกันสักชีวิตเดียว ถ้าเราเริ่มต้นจากว่าเรามีความรู้สำเร็จรูปอยู่แล้วเราเอาไปใช้ล้มเหลว เดาไว้ล่วงหน้าได้เลยว่าจะล้มเหลว วิธีการมันจะต้องไปเรียนจากชีวิตจริงของผู้คนรวมทั้งเรียนจากชีวิตจริงเราเองด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นสามเรื่องที่เราอาจจะต้องใช้อยู่เสมอในการตรวจสอบว่าเอ๊ะเราสามด้านนี้ เราได้พัฒนาศักยภาพของเราเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาไหมมันเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานในระยะยาว อันนี้มันก็มีเครื่องมือการทำงานนะภาคประชาชนไล่ไปตั้งแต่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะ ไปจนกระทั่งถึง เอ็น จี โอ ประเภทต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับ เนี่ยถ้าเราเห็นภาพแบบนี้เราก็จะเห็นนะว่าจุดเด่นของเราเรามีศักยภาพอะไรแล้วก็อาศัยศักยภาพนั้นไปพัฒนาต่อ ผมคิดว่าถ้าเราเห็นสภาพแบบนั้นเนี่ยงานอย่างหนึ่งที่เราจะละเลยไม่ได้เลยก็คือการทำงานเครือข่าย นี่ วิธีคิดของเรื่องนี้ก็คือว่ามันไม่มีใครทำงานสำเร็จได้เองทั้งหมด อันนี้มันจะเป็นวิธีคิดที่ เราจะ ลดอัตราในการทำงานของเราไปด้วยนะแล้วก็ทำงานเชื่อมโยงกับคนอื่นได้ แล้วก็ถือว่าทุกองค์กรเกี่ยวโยงและมีผลต่อกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จึงสำคัญนะแล้วการจัดความสัมพันธ์ก็มีได้หลายรูปแบบอาจจะเป็นความสัมพันธ์เชิงแนวดิ่งก็ได้นะครับในเครือข่ายก็มีแนวดิ่งบ้างแนวระนาบบ้างเพราะถ้ามีแต่แนวระนาบอย่างเดียวเนี่ยก็ มันก็ไม่แข็งแรงเหมือนกันนะ แต่หัวใจสำคัญสำสำคัญของการจัดการเครือข่ายคือการจัดการความสัมพันธ์อย่างที่เมื่อกี้ว่าเนาะงานจะสำเร็จได้หรืออาจจะล้มเหลวได้แต่ความสัมพันธ์เนี่ยล้มเหลวไม่ได้นะ วิธีการจัดการก็มีหลากหลายนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าอยากจะย้ำถึงความสำคัญก็ อาจารย์ประเวศวสีก็ได้เสนอยุทธศาสตร์ ขึ้นมาใช่ไหมอันนี้ผมคิดว่าก็ยังเป็นยุทธศาสตร์ที่น่าเอามาพิจารณาในการทำงานนะ ก็คือ ยุทธศาสตร์ ไอ เอ็น เอ็น แล้วมีการเติม E เข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ขอโทษนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งไอ้ I แรกเนี่ยก็คือปัจเจกบุคคลนะตัวบุคคลนะว่าพูดง่ายๆตัวบุคคลหรือ individual อันนี้ก็ต้องไปหามาตัวตัวบุคคลที่มีศักยภาพตัวบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็จะมีสถานะเป็นโหนดขึ้นมาได้ถ้าเขามีศักยภาพเขาทำเป็นโหนดขึ้นมาอย่างพวกเราเนี่ยก็มีโหนดเยอะแล้วนะตอนนี้มหาลัยชีวิตเนี่ยผมก็ มาประชุมคราวที่แล้วยังไม่เห็นเยอะขนาดนี้ปัจจุบันนี้ก็มีโหนดขึ้นมาเยอะแล้วโหนดพวกนี้ก็เชื่อมโยงกันเป็น network ด้วย ใช่ไหม พอเป็น individual มี node มี network คราวนี้งานการมันจะเริ่มง่ายแล้วเราอยากจะเชิญ คนนี้ซึ่งเก่งเรื่องนี้เราไม่มีคนเก่งเรื่อง ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเงี้ยในเครือข่ายเรามีใครก็ลิงก์เข้ามาลิงก์เข้ามาก็เจอจนได้แหละครับต้องมี ก็ เคลื่อนย้ายความรู้ไปช่วยเราในพื้นที่ของเราได้ เห็นต้องทำเป็นเครือข่ายแล้วก็ที่สำคัญที่อาจารย์ประเวศอาจารย์เสรีพยายามทำอยู่ก็คือตัว E เนี่ยที่มันตามมาเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมมันต้องเหมาะแก่การเรียนรู้ถ้าเราเอาเครือข่ายของพวกเราเข้าไปในระบบแบบโรงเรียนสำเร็จรูปอีกไปเข้าเรียนแบบหลักสูตรตายตัวอีกอย่างเงี้ยมันก็ตายนะ ฉะนั้นไอ้สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ต้องทำให้ มันมีความเป็นประชาธิปไตยแบบง่ายๆที่แม้แต่คนที่ อาจจะเคยล้มเหลวมาที่สุดในชีวิตเนี่ยเมื่อเข้ามาในเครือข่ายของเราแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าปลอดภัยที่เขาจะเติบโตได้ อีกอันหนึ่งก็คือ อาร์ ซี เอ็น นะ อาร์ ซี เอ็น ก็คือใช้การจัดการความรู้นะ Research ก็คือต้องสร้างความรู้ขึ้นมาไอ้เวลาพูดถึง Research มันบางคนอาจจะกลัวนะว่าวิจัยเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก อันนี้ก็เป็นธรรมดาผู้เชี่ยวชาญเขาจะชอบทำให้มันยากกันเหมือนกับเรื่องสุขภาพเหมือนกันฮะเรื่องสุขภาพเนี่ยสมัย